จะไปบ่โรงเรียน ฮะ ไปโรงเรียนฝากกับหลวงตาแหละ ไปโรงเรียนวัด วันนี้ไป มาเร็วมา
นักเรียนวิ่งกลับบ้าน
โอ้คุณครูนักเรียนวิ่งกลับบ้านแล้วเนี่ยคุณครู
ก่อนไปชมความน่ารักฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้น้องจูเนียร์ด้วยนะคะ โอ้ยดูค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้องจูเนียร์ Family นะคะ
โอ้ไปโรงเรียนไปโรงเรียน
สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านค่ะนุ่นค่ะ
ไปโรงเรียนก่อน
งอแง ไม่อยากไปโรงเรียนดูทำไงทีนี้
ไปโรงเรียนไป
ไม่ไปดูค่ะ
อุ้ย
อุ้ย
ไปโรงเรียนไปโรงเรียนมา
ดูเตะกระเป๋าทิ้ง
ไปโรงเรียน ไปโรงเรียนไปใส่กระเป๋า
อุ้ย ไม่อยากไป ดูดู
ไปโรงเรียนไหมไป
ดูขี้เกียจแล้วเด้อนักเรียนนี่
มาเร็วมาเร็ว พอป้าไปโรงเรียนไป
นักเรียนไอเดิน
ฮะ
อ่ะถือเอาโอ้ยโอ้ย
โอ้
โอ้ย
ไปโรงเรียนใส่กระเป๋าให้นี่
ไม่อยากไปโรงเรียนค่ะแม่แม่ค่ะ
มานี่เร็ว มาไปโรงเรียนไป
ลูกสาวใครไม่รู้ไม่อยากไปโรงเรียนดู
ไปโรงเรียน
เอาไว้เอาอีกแล้ว
โรงเรียนไป
สยิงนะ โอ้ยดูไม่ยอม ไม่ไปเด้อวันนี้ไม่ไปเด้อดู
เว้ย ไปโรงเรียนนะไปใส่กระเป๋าใส่กระเป๋าเร็วตีแท้ไปแท้มาไปเยี่ยมมา
กระเป๋าไม่มีของกิน
ไปเยี่ยมมา
กระเป๋าไม่มีของกินพ่อจ๋าไม่ไปหรอก
นั่น
ดูจะเตะพ่อแล้วทีนี้อะ ดู
ไปโรงเรียนเลยไป
ไม่ไป โยนกระเป๋าทิ้งเลยสยิงนะเต้น ดูไม่ไปค่ะแม่แม่ค่ะ
เปิดดูดิมีอะไรเนี่ยอยู่นี่เปิดดูมีอะไร
อันนี้กระเป๋าน้องบ๊อบที่ให้น้องจูครับ
เปิดดูมีอะไร ฮะ หนูอะไรไปโรงเรียนด้วยวันนี้ หนูอะไรไปโรงเรียน ไหนตรวจดูกระเป๋าก่อน ตรวจดูกระเป๋าก่อนหนูเอาอะไรไปโรงเรียนไหนดูหนูเอาอะไรไปโรงเรียน โอ้ย หนูกล้วยไปโรงเรียนด้วยบอกโอ้นี่อันนี้อาหารเที่ยงหนูใช่ไหมฮะใช่ไหม ไป แล้วพ่อจะไปส่งที่โรงเรียนเนาะ ไป เร็วๆสายแล้วคุณครูด่ามานี่ ไป มา มาเลยมา มาจูมา ไป
นักเรียนขี้เกียจไปโรงเรียน
มาเร็ว ไปบองเรียน
<laughs> บ่ไป
ไปบ่ ไปบ่ ไป ไป ไปเร็ว ไปบ่ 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 ไปไปเนี่ยเลย มา มาเร็วมา ไปส่งโรงเรียนนี่ มาพี่ มา เร็ว โรงเรียน พายเอากระเป๋านำนักเรียนต้องพายเอากระเป๋า พายกระเป๋านักเรียนน่ะ นักเรียนต้องพายเอากระเป๋าด้วย ต้องพายกระเป๋าเลยนักเรียนน่ะ
เตะกระเป๋าถิ่มนักเรียน
นักเรียนกระโปรงแดง โอ้
ไอกระเป๋าสารตัวเนี่ย
เอา ไปพายกระเป๋าไป
ดู
พายกระเป๋า อันนี้มานี่หนักสุดเฮียสบายนี่ เอาไปโรงเรียนนี่ เย้ไปโรงเรียนนี่ ไปโรงเรียนไหม อย่า
ไม่อยากไปโรงเรียน
เตะพอบ่เตะพอ
ไม่อยากเอากระเป๋าไม่อยากไปโรงเรียนค่ะแม่ดู
ไม่อยากไปโรงเรียน
ใส่อีก
ไปโรงเรียนเลย ไปโรงเรียนไหม มานี่ไปโรงเรียนไหมมา
ดูค่ะ
พี่
ดู
ส่งโรงเรียนโรงเรียนวัด หลวงตาแล้ว
ดูค่ะเดินตามพ่อจ๋าวันนี้ไปโรงเรียนคนเดียวได้แล้วเด้อแม่ไม่ต้องไปด้วย
มาเลยมา
แม่ธันวาไม่ต้องไปส่ง ดูค่ะ
อะไรจะถอดโรงเรียนเหรอ มาเร็ว เร็ว
เอา
ไปโรงเรียนมาพี่ โอ้
เอา
โรงเรียนมาเร็ว โรงเรียน โรงเรียน โรงเรียนอยู่ทางนี้จะวิ่งไปไหน
โอ้ยลืม
วิ่งไปทางนู่นไม่ได้หรอกเนาะ
โรงเรียน
โรงเรียนอยู่ทางนี้
ลืม
จะวิ่งหนีพ่อไปไหนมานี่ มาเร็วจะถึงโรงเรียนแล้ว
ดู
นะ
ลืมเอา
เห็นไหมเด็กเด็กนี่เขาเรียกว่าเด็ก
ด
หัดู เด็กหัดจริงๆนี่ไม่ไปโรงเรียนเด็กไม่ไปโรงเรียน
เอา
โอ้ยเด็กไม่ไปโรงเรียนแล้วนี่โอ้ย โอ้ มาหาพ่อก่อน มานี่เร็ว เร็ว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 ไปโรงเรียนโอ้ยเนาะ โอ้ยเลยมาเอ้ย มานี่เร็วมานี่เร็วโอ้ยเนี่ยกระเป๋าอยู่นี่ไปโรงเรียนก่อนเร็วเร็วมา เร็ว ลงมาถึงโรงเรียนแล้วจะไปไหน โอ้มาเร็วลุกอะ เร็วไปซื้อของเล่นให้แล้ว ซื้อของเล่นให้แล้ว
บ่ฮอดโรงเรียนง่ายดอก
โอ้ย
วันนี้ถ้าจะไม่ถึงโรงเรียนง่ายนะคะแม่ๆค่ะ
นะ
เอา
เร็วเร็ว จะไปบ่อโรงเรียน ฮะ ไปโรงเรียนฝากกับหลวงตาแหละ ไปโรงเรียนวัด นะ
ดู
มานี่ มานี่ไป มาเร็ว
นักเรียนวิ่งกลับบ้าน
โอ้คุณครูนักเรียนวิ่งกลับบ้านแล้วเด้อคุณครู นักเรียนหนีเรียนแล้ว โอ้ย
มาเรียนหรือว่ามาทำอะไรฮะ มานอนเหรอ น้องจูมานอนเหรอคะ โอ้ยนักเรียนง่วงนอน นักเรียนเข้าบ้านแล้วค่ะแม่ๆดู เข้าบ้านแล้ว